วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมบุกปลุกสารพัด กูจะปลุกพระภูมิเจ้าที่ปลุกทั้งกรุงพาลี กูจะปลุกทั้งนางพระธรณี กูจะปลุกทั้งพระ ดาบทฤาษีสี่พระองค์ เธอจึงให้กูปลุกทั้งมนต์และคาถาทั้ง100พระคัมภีร์ กูจะปลุกพระฤาษีปะไร โกธิเธอจึงออกพระโอมให้กูปลุกขโมดและพายมายากูจะปลุกทั้งเทวดาและ อีอะไร
ได้เอาออกไหม
อีพอผม
ไหนเทวดาไหน
อี พอละผมนะ และอินและอินอ๋อ
เทวดาและอิน และอิน และอินพรหม
กูจะปลุกทั้งเทวดา และอินพรหม กูจะปลุกทั้งพระยมและพระกาบกูจะปลุกทั้งพระ จตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ กูจะปลุกพระอิศวรและพระนารายณ์ กูจะปลุกทั้งคนตายที่ถูกประหาร กูจะปลุกถ้วนทุกประการ เธอจึงให้กูปลุกทั้งฝูงผี ทุกป่าช้าสารพัด กูจะปลุก
เฮ้ย เสียงอะไรเสียงรถแต่นี่
เหี้ยแต่ดัง
เดี๋ยวมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อะไรวะไหนโอ้ยเฮ้ย
มา ออกมาเมื่อกี้เห็นคนในรถ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ไหมแก
ไอ้นิ้วเข้าไปดูดิ เข้าไปดูดิมึงอะ กูแวบๆนึงนี่กูเห็นเลยอะ
ไอ้ขนลุกเลยอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ พอตุนท่องถึงแค่จุดที่ว่าปุ๊กกันแล้วปุ๊กผีใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วรถมันมีแบตไหมวะแต่มันดังได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยรถมีแบตหรือเปล่าวะรถไม่มีแบตเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขนลุกเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยสั่นเลย
เหี้ยแล้ว
มึงเห็นไหมนิวเมื่อกี้มึงเห็นไหม
ไม่เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็นนะเห็นแค่เงาอ่ะแต่กูก็ได้ยินเสียงแต่ก็วิ่งกันละ
แต่เมื่อกี้ไอ้นิววิ่งถอยไปก่อนเลยอ่ะ
คุณเห็นไหมเมื่อกี้
เยอะที่ถอยไปก่อนเลยอ่ะ
แต่น่ะดังแน่นอน
ตกใจ
โอ้โหเหี้ยคาถานี่แม่งแรงว่ะ
ไม่นี้ต้องบอกนะว่าทุกคนอาจจะคิดว่ามันเราแสดงหรือเปล่าบอกเลยว่าเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลยนะ
เฮ้ยออกห่างรถก่อนเนี่ยออกห่างรถเนี่ย
เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลยนะแต่เมื่อกี้
เหี้ยน่ากลัวว่ะ
เห็นกันจริงๆ
กูเชื่อว่าไม่ใช่วิญญาณรถคันนี้แน่เพราะคันนี้สภาพยังดีน่าจะเป็นรถด้านข้างกูคิดนะสภาพรถคันนี้
ไปไม่ได้หรือเปล่า
เพราะนี่ไม่น่าจะเสียชีวิตจากคันนี้กูมั่นใจ เอาไง เฮียจับ
ว่ามันองค์รวมเพราะว่าตรงนี้มันมีรถหลายคันมากอ่ะ
เออ
และคันนู่นก็สภาพโคตรยับ
รวมนี่แหละ เพราะว่าหลังจากที่ตุนมันท่องคาถาว่ากูจะปลุกพูดผีอะไรเมื่อกี้ที่กูได้ยินน่ะ
มันปุ๊บรวมไง
พอจบคำเนี่ยแม่งปลุกรวมเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นไปได้เปล่าวะ
เฮียไม่ใช่ของเล่น